I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
มาเรียนกันตอนหน้า ห้าสิบเก้า แล้วนะครับนะหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับเป็นหนังสือแบบฝึกหัดของชั้นป .ห้า นะครับนะมาเรียนกับคุณครูอภินันท์ ถ้าลูกๆนักเรียนมาเห็นแล้วคุณครูสอนเข้าใจนะครับนะก็สามารถที่จะกดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆของลูกๆได้นะครับนะเพื่อให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับนะโดยเฉพาะ ลูกๆที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับหรือท่านผู้ปกครองนะครับนะ หรือลูกๆหลานๆจะไม่ใช้หนังสือเล่มนี้ก็สามารถที่จะกดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆได้นะครับนะเพื่อที่จะเป็นความรู้นะครับ มาเรียนกันต่อนะครับทักษะการเขียน ให้นักเรียนอ่านก่อนนะครับนะเป็นบทสนทนา โดยเด็กๆนะครับในเนื้อเรื่องหนังสือเล่มนี้ชื่อแม็กชื่อเพ็กซ์นะครับนะชื่อแซมชื่อบิล ชื่อซูชื่อเมย์แล้วก็ชื่อมิสเตอร์ลีคุยกัน แม็กซ์คุยคนแรกบอกว่า banana are the best food I have ever eaten แปลว่ากล้วยนั้นเป็นอาหารที่ดีที่สุดนะครับที่ฉันเคยกินมา เพราะแม็กซ์ในที่นี่นะครับก็คือลิงตัวนี้นั่นเองนะครับนะในหนังสือเล่มนี้ ส่วนเพ็กซ์นะครับนะเป็นนก นกแก้วหรือเปล่านะครับหรือนกอะไรนะครับชื่อเพ็กซ์ เพ็กซ์ก็บอกว่า the best place สถานที่ที่ดีที่สุด I have ever been ที่ฉันเคยอยู่ อยู่มานะครับนะ been to is คือ my favorite tree คือต้นไม้ที่ต้นโปรดของฉันนั่นเอง That is where I live นั่นคือสถานที่ที่ซึ่งฉันเคยฉันอาศัยอยู่นั่นเองอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ That is นะครับนั่นคือ where แปลว่าสถานที่ซึ่งนะครับนะเป็นคำเชื่อมนะครับไม่ได้แปลว่าที่ไหนนะครับแปลว่าที่ซึ่ง I live ที่ฉันอาศัยอยู่นะครับ ส่วนแซมนั้นก็บอกว่า the best picture นะครับรูปภาพที่ดีที่สุด I have ever painted นะครับเป็น present perfect หมดเลยนะครับนะ have บวกกริยาช่องสามแล้วใส่ ever เข้าไปด้วยนะครับซึ่งแปลว่าเคย ซึ่งเคยฉันเคยวาดหรือเคยระบายสีนะครับนะ is a picture นั่นก็คือภาพ of my mother เป็นภาพของคุณแม่นั่นเองนะครับ บิลก็เลยบอกว่า the best film ภาพยนตร์ที่ดีที่สุด I have ever seen ที่ผมเคยดูมา is ก็คือภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Animal World นะครับหรือว่าโลกของสัตว์นั่นเอง ส่วนซูก็พูดว่า the best cafe นะครับ cafe ในที่นี้แปลว่าร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารที่ดีที่สุด I have uh, I have ever been to คำว่า been to แปลว่าเคยไปมานะครับหรือว่าเคยอยู่นะครับนะ แต่ในที่นี้ร้านอาหารก็แปลว่าเคยไปมานะครับนะอย่าแปลว่าเคยอยู่ไม่มีใครไปกินร้านอาหารกินที่ร้านอาหารแล้วนอนที่ร้านอาหารเลยไม่ใช่นะครับเราต้องแปลว่าเคยเคยไปมานะครับนะ เคยไปที่ร้านอาหารมาชื่อว่าร้าน Music Cafe นะครับ ส่วนเมย์นั้นบอกว่า the best horse นะครับม้าที่ดีที่สุด I have ever been on been on นะครับ ในหน้าก่อนหน้านี้คุณครูก็แปลมาแล้ว อย่าไปแปลว่าฉันอยู่บนนะครับ แต่แปลว่าฉันขี่มานะครับนะ นักเรียนจะใช้ว่า the best horse I have ever ridden ก็ได้นะครับ ridden ด้วยแปลว่าขี่ R I D D E N นะครับ is a beautiful black horse นะครับ เป็นม้าตัวสีดำที่สวยงามตัวหนึ่ง Its name นะครับ it the best นะครับนะแปลว่าของมัน ชื่อของมัน is คือนะครับ ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์นะครับ ชื่อว่า night แต่เวลาแปลเป็นไทยก็แปลว่า ม้าตัวนั้นชื่อว่า night นะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าร้านอาหารที่ฉันเคยไปมานะครับนะ ร้านอาหารคาเฟ่ที่ฉันเคยไปนะครับ เนี่ยเคยไปนะครับ อย่าไปแปลว่าเคยอยู่นะครับนะเคยไป แล้วก็มิสลีนะครับ บอกว่า the best book หนังสือที่ดีที่สุด I have ever read นะครับ ต้องอ่านว่า read นะตัวนี้ เพราะ read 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 นั้นเขียนเหมือนกันเลย แต่เวลาอ่านต้องอ่านให้ถูกนะครับ อย่าไปอ่านว่า I have ever read ไม่ได้นะครับ ผิด เพราะ read เป็นช่องหนึ่ง เพราะหลังกริยาช่องหลังหลัง verb to have นั้นต้องเป็นกริยาช่องสามนะครับ เลยต้องอ่านว่า I have ever read หนังสือที่ดีที่สุดที่ฉันเคยอ่านนะครับ is คือ making robots นะครับ วิธีการผลิตหุ่นยนต์นั่นเอง นี่คือคำแปลนะครับ โอเคนะครับนี่บุคคลในหนังสือคุยกันอย่างนี้ ทีนี้เรามาทำมาตอบคำถามกันนะครับ Now ตอนนี้ให้ ask ให้ถามนะครับ and answer แล้วก็ให้ตอบ โดยเมย์นะครับถามว่า Max นะครับนี่ลิงตัวนี้ชื่อ Max นะครับนะถามว่า Max what is the best food you have ever eaten อะไรคืออาหารที่ดีที่สุดนะครับ หรือจานอร่อยที่สุดที่คุณเคยกินมานะครับ Max ก็เลยตอบว่านะครับ Bananas are the best food I have ever eaten เพราะว่าลิงนั้นชอบกล้วยอยู่แล้วนะครับ กล้วยคืออาหารที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมา ดังนั้นถ้านักเรียนสังเกตก็คือให้ใช้ประโยค present perfect tense นะครับ แล้วก็ใส่ ever เข้าไปด้วย ever นั้นต้องวางไว้หน้าคำกริยาแท้นะครับ แล้วคำกริยาก็ต้องเป็นช่องสามดังนั้นตอนนี้นะครับ now ให้ write your own question ให้นักเรียนเขียนคำถามของนักเรียนเองนะครับ then แล้วแล้วให้ interview ให้นักเรียนไปสัมภาษณ์นะครับ your friend เพื่อนของนักเรียนในห้องเรียนนะครับ and และให้ write the answer แล้วก็ให้เขียนคำตอบด้วย โดยขึ้นต้นประโยคว่า what is the best นะครับ อะไรเป็น best อะไรก็ใส่ลงไปนะครับนะอันนี้คำแปลของคำสั่งเมื่อกี้นะครับ คุณครูก็เลยแต่งมาให้ประมาณ ห้า ประโยคนะครับผม นั่นก็คือประโยคแรก What is your best food you have like สมบัติ สมบัติเธอคิดว่าอาหารที่ดีที่สุดที่คุณชอบ ที่คุณเคยคุณชอบนะครับ ไม่ต้องใส่ว่า ever like ที่เคยชอบไม่ต้องนะครับนะภาษาอังกฤษนี่เขาไม่ค่อยใช้ว่าเคยชอบ ชอบก็ชอบไปเลยนะครับ สมบัติก็เลยตอบว่าข้าวผัดกระเพรานะครับนะผัดกระเพราทับศัพท์ไปเลยนะครับนะ ผัดกระเพรา is my favorite dish ก็คือเป็นอาหารจานโปรดนะครับ ที่ I have liked นะครับที่ฉันชอบนะครับ I have liked ตอบเป็นประโยค present perfect หมดเลยนะครับนะก็คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่องสามโอเคนะครับนะ ข้อที่สองครับผม ถามว่าดารา What is the best subject you have ever prefer ดาราวิชาอะไรที่เธอเคยชอบนะครับ มีคำว่า ever มาด้วยนะครับที่เธอเคยชอบ หรือวิชาอะไรที่เธอชอบนะครับ เธอชอบวิชาอะไรมากที่สุดก็ได้นะครับนะ ไม่ต้องใส่คำว่าเคยก็ได้นะครับนะดาราก็เลยตอบว่า I have prefer English subject the best นะครับ ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษมากที่สุดอ่าเรียนวิชาภาษาอังกฤษก็ต้องตอบว่าชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับนะ หรือจะตอบว่าชอบวิชาคณิตศาสตร์ก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ต่อไปข้อที่สามนะครับ ถามสมศรีสมศรี What is the best sport you have ever played ถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าสมศรีเธอเคยเล่นกีฬาอะไรที่ดีที่สุดก็ว่า best แปลว่าดีที่สุดนะครับนะ สมศรีก็เลยตอบว่า football is the best sport I have ever played นะครับ พยายามให้แต่งประโยคเป็น present perfect นะครับ ก็เลยตอบว่าฟุตบอลนะครับนะเป็นกีฬาที่ดีที่สุดนะครับ best sport ซึ่งนะครับ I have ever played ที่ฉันเคยเล่นมา ข้อที่สี่ครับ Who is the best friend you have ever met ใครนะครับคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่คุณเคยเจอมา ก็แล้วแต่จะใส่ชื่อเพื่อนลงไปนะครับ คุณครูก็ใส่ชื่อครูเลยนะครับอภินันท์ is my is my best friend อภินันท์คือเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับเขา best friend นะครับ แปลว่าเพื่อนที่ดีที่สุดก็ได้ หรือจะแปลว่าเพื่อนที่สนิทที่สุดก็ได้นะครับนะ I have ever met ที่ฉันเคยเจอมาข้อสุดท้ายท้ายสุดครับถามสมชายนะครับ บอกว่าสมชาย what is the best place you have ever lived นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าอะไรคือสถานที่ที่ดีที่สุดที่คุณเคยอยู่ คำตอบของสมชายก็คือ My home is the best place I have ever lived. บ้านของฉันเองนะครับ คือสถานที่ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยอยู่ โอเคไหมครับ คุณครูอาจจะแปลให้ไวนิดหนึ่งนะครับนะ My home บ้านของฉัน is เป็นนะครับนะ the best place สถานที่ที่ดีที่สุด I have ever lived ที่ฉันเคยนะครับ ever แปลเคย live ก็ต้องเป็นกริยาช่องสามนะครับ เพราะตามหลัง verb to have จบนะห้าสิบเก้าไปต่อหน้าหกสิบอีกหน้านะครับนะวันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้าหกสิบครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ